ติอายุวัน สุขัง ภา
สวัสดีค่ะ เช้านี้เรามาทำบุญตักบาตรเทโวนะคะ ที่วัดศิริชัยเจริญ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ 8 ตุลาคม 2568 นะคะ ชาวบ้านชาวโนนสังค่ะต่างร่วมใจกันนะคะ มาร่วมทำบุญตักบาตร วันนี้เราจะตักบาตรที่ศาลาหลังใหม่นะคะ บรรยากาศตอนนี้คือร่มรื่น อากาศเย็นสบายค่ะ ชาวโนนสังนะคะ ก็ร่วมใจกันมาตักบาตร ตรงนี้นะคะทางวัดนะคะ ก็จะปูเสื่อให้พ่อออกแม่ออกนะคะ ผู้มีจิตศรัทธาได้นั่งกันเรียงแถวสวยงามเลยค่ะ บรรยากาศดีค่ะ ทุกคนก็หน้าตาแจ่มใส แม่ออกทุกคนนะคะ หน้าตายิ้มแย้มเบิกบานมากเลยค่ะ เราจะตักบาตรเทโวกันทุกปีนะคะ หลังจากที่เราทำบุญออกพรรษา1วันก็คือเมื่อวานทำบุญวันออกพรรษาแล้ววันนี้ก็จะตักบาตรเทโวค่ะ วัดศิริชัยเจริญก็จะทำอย่างนี้ทุกปีนะคะ ปีนี้อากาศดีมากเลยค่ะ โชคดีมากๆที่ฝนไม่ตกค่ะ อากาศดีผู้คนก็แจ่มใสค่ะ เมื่อทำพิธีทางสงฆ์เสร็จแล้วนะคะ พระก็จะเดินลงมาจากโบสถ์ค่ะ บรรยากาศเหมือนเดินลงมาจากสวงสวรรค์เลยค่ะ และเราก็ได้ตักบาตรของพระพุทธเจ้าค่ะ บรรยากาศคือดีมากๆเลยค่ะ ชวนขนลุกมากเลย ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาร่วมตักบาตรกันในวันนี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านที่มาทำบุญ เฮงๆปังๆร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะ
เก็บให้ทุกคนให้เห็นทุกคนค่ะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ ค่ะ ออกอากาศช่อง 7เห็นทุกคน <laughs> สาธุค่ะทำไมมาคนเดียวคุณหมอ เฝ้าบ้านเลย กันค่ะจะลืม โอ้ยยาวถึงนี่เลย ยาวมากยาวมาก การค้าใส่ลูก คุณแม่ก็มานางไก่โหดละทั้งหมด